อุ้ย เปิดมาก็เข้าเกมเลยเหรอ ก็วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox map Clock In นาฬิกาในนะครับ เปิดมาไม่มีcutscene อะไรเลย อย่างแรกเราต้องไปตรงนี้ปะรู้สึกเดินเร็วจัง อุ้ย อยู่ดีๆ
Clock in at the time ไปเช็คเวลานี่วะ
นี่ไง นี่ไง
เบอร์นี้ไว้สำหรับโทรเรียกประธานเขาเรียกว่าไงวะ manager เออ
อ่าฮะ มันบอกให้เราเอาไม้ม็อบมาจากห้องน้ำใช่ไหม นี่ห้องน้ำโอเค นี่ไม้ม็อบ โอ้ทิ้งละเกะละกะชะมัดเลย เออ ชีวิตพนักงานกะดึก <laughs> ทำความสะอาดร้านตอนกลางคืน 74%แล้ว ไหนอีก นี่นี่โอ้โห ด้านหน้า เพียบเลย โอ้ เสร็จแล้ว empty the cash
ไปเอาเงินที่แคชเชียร์
register เอาเงินที่แคชเชียร์ตรงนี้ใช่ไหมแต่เครื่องไหนได้เครื่องนี้ เดี๋ยวลองอ่าฮะอ๋อเก็บ
ความจริงเราไม่ได้เอามาเงินหรอกเรามาปล้น
<laughs> คน grab backpack and restock the shelf ให้เราเอาไอของสินค้ามาทำการ
ฮะ backpack
restock ที่ shelf โอเค พวกนี้ป่ะ
งงงงเลยมันคือแพ็กเกจแต่ไผ่พูดว่า
package
backpack
backpack เอาเฮ้ยเขาอ่าน backpack ได้ไง backpack เฉย <laughs> ตรงนี้เอาได้เก็บ โอเค ตรงนี้วางเรียบร้อย อีกอันนึงอยู่ไหน โอ้ นี่สองอันเลย อันนี้แล้วกัน วางเรียบร้อย มีไหนอีกอะฮะ The power has gone พลังงานหมดให้เราไป activate generator เดี๋ยว
แหลกเลย
เดี๋ยว
โอ้ยโอ้ยเปิดปุ๊บเจอปั๊บโอ้ยโอ้ย
โหยบรรยากาศ
อ๋อยืนจ้องหน้าสักพักแล้วก็ออกไป
มืดทึบ
เอ่มต้องตามไปฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวทำไมมันไม่รู้ตาขึ้นอ่ะ
เฮ้ย
ตัวอะไรก่อน
ก็เนี่ยตัวข้างหน้าน่ะไม่เอานะไม่จำนะไม่จำนะ
ตรงนี้เฮ้ย
โอเคไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ได้แค่ไหน
เอ้ย เอยอยู่เจนเจนอ่าเจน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 
generator เฮ้ย
เออเจนนั่นเลยว้ายไปอยู่แล้วมันมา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 แล้วเออไปอยู่แล้วกลับเข้าบ้านดีรออะไร
เฮ้ย เดี๋ยว ทำไมทำรูปตาขึ้นอ่ะ เฮ้ย
ไปแล้วไม่อยู่แล้วไม่อยู่เฮ้ยเฮ้ย
ปิดประตูก่อนตัวอะไรไฟฉาย โอเคไฟฉายไม่ได้ช่วยเลย ปิดประตูเฮ้ยเฮ้ยตาขึ้น
เฮ้ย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 
ตาขึ้น ตาขึ้น ตาขึ้น
ลองเปิดประตูมาเอ้ยนี่ไงอยู่นอกนี่อยู่นอกนี่เห็นแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้วเดินตามมันไปเลยมันไม่น่ากลับมาหรอกมั้ง
เฮ้ย เดี๋ยวทำไมรูปตาขึ้นเขารูปตาขึ้นอ่ะ
เอ้ยมันวิ่งใช่มันวิ่ง
มันวิ่ง
จังหวะนี้แหละรีบกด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 
ใครวิ่ง ตัวอะไรอ่ะ
เปิดแล้ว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 มันอยู่แล้ว
เจอ generator พัง เอ้า โอ้ย โอเค
เอ้ย
ตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไร
อะไรขึ้น
รูปตาขึ้นอ่ะ คืออะไรอ่ะ มันมองเห็นเราเหรอ
อะไรอ่ะ
ก็คือ
generator พังให้กลับไป restock ที่ shelf เหมือนเดิม
โอ้โห
กลัวไม่กล้าออกไปภายน้ำดิไปไปไปเดี๋ยวดัน
ไหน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 มันมีตัวอะไรไม่มีกลัวอะไรไหน
กลัวไม่กล้าออกไปมันมืด
อุ้ยนี่ไงแต่เฮ้ยเฮ้ยนี่เดี๋ยวอุ้ย
โอ้ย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 มันเข้ามาได้ไงก่อน
อุ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันอยู่นู่นมันอยู่นู่น
เอ้ยเอ้ยอย่าดันเอ้ยมันดักหน้าทางเข้าอันนี้เราอะ
มันหายไปไหนแล้วอ่ะ หายไปไหนแล้วอ่ะ
นี่อยู่นี่มันดักหน้านี่อยู่ นี่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่แล้วมันอยู่แล้วมันอยู่แล้วมันอยู่วิ่งวิ่งวิ่ง มันอยู่แล้วเข้าเราปลอดภัยแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
แพ็กเกจอันต่อไป
เฮ้ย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 
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
ไม่รู้อะลูกตาขึ้นอะไม่เห็นเหมือนกัน
ไอ้มันอยู่นู่น
มันอยู่ไหน
กด E แล้ววิ่งไม่อยู่แล้ว
มันอยู่ไหน วิ่งได้ด้วย
E
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันอยู่ด้านหน้าวิ่งได้ด้วยเหรอทำไมเขาวิ่งไม่ได้
กดชิปไง
เออนั่นแหละกดชิปแล้ววิ่งไม่ได้อ้าวเกมบั๊ก
น่ะ
งานหยาบแล้วไง
เอ้ยแพ็กเกจอันนี้อยู่หน้านี่เลยเสร็จละไปแล้วไม่อยู่ละ
ไหนไหนไหน
เอ้ยอย่าบัง
มันอยู่ปะไม่น่าอยู่แล้ว
ไม่รู้ว่าเห็นอยู่ข้างนอกนั่นเลย
อุ้ยอุ้ยเดินมันเดินอยู่ด้านหน้า
แพ็กเกจมองว่าแพ็กเกจนี้จะเป็นแพ็กเกจสุดท้ายแล้วนะ
เฮ้ยเฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ ยางมาไม่รู้อะเก็บวาง 92% แล้ว 92% แล้ว 92% แล้ว
นั่นแพ็กเฮ้ยเฮ้ย
92% แล้ว
แพ็กเกจสุดท้ายอยู่ที่เราแพ็กเกจสุดท้ายอยู่ที่เรา แต่แล้วได้ครบแล้วครบแล้ว
อุ้ยมันอยู่นี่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 
Take out the trash เอาขยะข้างนอกออกไปออกไปนอกร้านอ่ะเอาขยะออกไปนอกร้านขยะถุงขยะที่มันอยู่ในร้านอะ
ถุงขยะถุงขยะ
เออ ใช่ที่มันอยู่ในร้านอ่ะ
take out the trash เอาขยะนี่ไงขยะอยู่นี่ถังขยะอยู่นี่
วิ่งไปแล้ว
เฮ้ย
ไม่อยู่แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวมันมีกี่ตัวเนี่ยทำไมตาขึ้นตรงนี้มีฮาคีแล้วไอ้นี่นี่มองเห็นได้ไงก่อน
เปิดเปิดเปิด
เปิดเลย
ขยะทิ้งไหนอ่ะ
เฮ้ยมันอยู่ด้านนอกอยู่ด้านนอก เอ้ยเอ้ยนี่ปะนี่อะไรถังขยะ สวย
โอ้ทิ้งน้ำด้วย ไม่อยู่แล้ว
ไปกลับแล้วกลับแล้วกลับแล้ววิ่งไม่ได้ด้วยโอ้ย
ยังไม่มาเนาะเอาไปทิ้งอีกสักอันหนึ่ง
เราคนเดินช้าหน่อย เก็บโอเคตรงนี้มีอีก มายังมันมาปะมาปะ
ไปมาโอ้ยเฉียดตกใจ
เฮ้ยมันมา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 
เรามันเดินกลับไป
เอ้ยมัน เอ้ยเฮ้ยตาขึ้นตาขึ้นตาขึ้นตาอุ้ย เสียงอย่างใกล้อ่ะ
โอ้อันนี้ตัวข้างในร้านนี่ตัวข้างในร้าน
มีสองตัวเหรอ
ไม่รู้
ได้เขาได้ยินเสียงในร้านด้วยเสียงในร้านตัวนึงก็เสียงด้านนอกตัวนึง
มันอยู่ไหนอ่ะมันเดินมาแล้วไผ่ออกไปดิ ไผ่บอกมันเดินมามันหายไปแล้ว
อุ้ย
กด E แล้วก็เข้าไปอย่างเร็วเร็ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ววิ่งไม่ได้ด้วย ใจเย็น
หมดยังอ่ะ 71% อยู่เลย
ไม่รู้มันมาแล้วมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว
อย่าบอกแล้วว่าขยะอยู่ในร้านด้วยอ่ะเออชัดเจนขยะอยู่ในร้านไปนี่หน้าประตูข้างประตูหนึ่งอันข้างประตูข้างประตูเลี้ยวขวาเอ้ยเลี้ยวซ้าย
มาดิสู้เป้าผมมี อุ้ย มันเดินมันวิ่งมามันวิ่งมามาราธอนอ่ะโอ้โห
หนึ่งอัน เลี้ยวซ้ายเจอเลยขยะหนึ่งอันอ่ะโอเคหน้าประตูอ่ะ
มาดิสู้เป้ามีไม้ม็อบนะเฮ้ย จะเอ๋
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายหันซ้ายเออนั่นแหละ
ฮึบเก็บมาแล้วเก็บมาแล้วอีกอันนึงอันนี้น่าจะ
ใช่ใช่อีกอันสุดท้ายที่ไผ่อันสุดท้ายที่ไผ่สุดท้ายใช่
หรอเออจริงด้วยใช่
ปกติ80%แล้วมันจะขึ้นเป็นร้อยเลยตัวข้างนอกหายไปแล้วมันจะหายไปแล้ว
มา เฮ้ย ให้ตัว
เฮ้ยมันมาไผ่มันมามันเลี้ยวไปหาไผ่แล้วไผ่มันเลี้ยวไปหาไผ่แล้วไผ่
ฮะ เออเอาอยู่ดีๆก็วิ่งกลับไป
ไม่มันเดินกลับไปแล้วเดินกลับไปแล้ว
อุ้ยเกือบตายมาดิจูนะเฮ้ย
เออ
อุ้ย
เข้ามาเข้ามา
ดีนะมันไม่มา เฮ้ยเด็กอย่า เฮ้ยเด็กเฮ้ย เปิดอุ้ย
จะกดเปิดให้แล้วไผ่ไปปิดทำไมอ่ะ
เกือบ ลนเลยเฮ้ยนี่อะไรอ่ะ General
เออไปไปไป
Computer Company Welcome User ยินดีต้อนรับผู้ใช้ ช่องเก็บของ มันเหมือนให้นับอะไรสักอย่างแล้ว Output Confirm ในนี้มัน
ใช่ ในห้องฟีดอะในห้องฟีดห้องฟีดอยู่ไหนก่อน
ไม่มันบอกว่าให้เรานับจำนวนของเครื่องดื่มที่เป็น freezer ไม่อ๋อ
ใช่ไงในห้องฟีดไง in the ในห้องฟีด
ในช่อง freeze ป่ะในพวกที่มันเป็นแบบตู้แช่แข็งอ่ะแล้วก็ให้เอ็นแล้วก็ให้ใส่ข้อมูลในเครื่องคอมพิวเตอร์
ใช่เหรอ ไม่น่าใช่นะน่าจะเป็น
เออนี่ไงนี่ไงนี่ไงไอตรง freeze มันมาไหม
เออ เออมันมาไปอยู่แล้ว
อ่า
ไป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 กลับเข้ามาไปมันมาแล้วนะ
มัน เดินไปมันไม่มามันไม่มาตรงนี้มี1กับ1
หนึ่งหนึ่งเป็นสองอ่ะ
เฮ้ย
สองพิมพ์ไปแล้ว
มา
เดินช้าเลย
อุ้ยคนเดินช้าแก่แล้ว
เป็นสองแล้วอะไรต่อเป็นสองอะไร
เฮ้ย เป็น 2 แล้วเพิ่มเลขหน้าหลังคืออะไรอ่ะ
เออเดินเดินตัดหน้า
2ป่ะแบบนี้ไหม ไม่ถูกต้อง
หนึ่งหนึ่งหกเจ็ดแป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 ดเห็นแปดอยู่
8 ม
แปดรวมเป็นีแปดเป็นหกหกหกหนึ่งหนึ่งแปด
6 1โอเคเป็น8 แล้วเพิ่มเป็น8อ่ะฮะ
เอ่อ
ยังมันน่าจะไม่ได้มีแค่ 2-3ตู้เขามันน่าจะหาทั่วร้านอ่ะครับว่าตรงนี้เหรอ
ทำไมมันมีสองอันอ่ะ แปดข้างๆตู้เลย ตู้สุดท้ายนู่น
มันมา
แล้วเดินช้าเลยเดินช้ามากตายแล้วมั้งอ่ะไม่ตาย เดินช้ามากอ่ะ
เขาเกือบตายเขาเกือบตายเขากระตุกด้วยเมื่อกี้
ถ้าเป็นหลักสิบให้ใส่เลขหน้าเป็นหนึ่งแน่เลยอ่ะแล้วข้างหลังก็จะเป็นหลักหน่วย
มันมาเอ้ยเด็กมันกำลังไปมันกำลังไปเร็ว
สองสอง เห็น สอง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 สี่
เด็กมันหาเด็กมันหาเด็กมันหาเด็ก
สองสอง แล้วสองสองสี่ห้าสองสองสี่ห้า สองสองสี่ห้าสามสองสองสี่ห้าสาม
คืออะไร
สองสองสี่ห้าสามไปไปกลับมาไปไป
<laughs> อุ้ย
สองสองสี่ห้าสาม
นับดิคิดเลขไป
ตู้ฝั่งนู้นสองสองสี่ห้าสามรวมเป็นเท่าไหร่ นะ
ตั้งแต่ตู้แรกเลยใช่ปะตู้แรกตรงที่หันไปเลยใช่ปะ
ใช่แล้วก็มีหนึ่งหนึ่งหกสองสองสี่ห้าสามโอเคแล้วก็21แล้วก็24ตอนเนี้ยใช่
confirm อ้าวยังไม่ใช่
เพราะว่ายังไม่หมดไง
โอ้โห
ไปหา28 28บวก20 28บวกแปดได้เท่าไหร่28บวกแปดได้เท่าไหร่
28บวก8ได้32ฮะ
32
เดี๋ยวไม่ใช่
ใช่เหรอ
ไม่ใช่
เดี๋ยว
ไม่ใช่
28
28บวกเท่าไหร่นะ
36ป่ะเหลือลองขอใส่
28บวกอะไรนะ
36ถูกแล้วได้ละ
ใช่ เออ36มาลองดูดิ
ทำความสะอาดหน้าต่าง
ห้า
หน้าต่างอยู่ไหนก่อนไปตามมาเราต้องสู้กับมันอีกแล้วหน้าต่างอยู่นี่
ถูก เราต้องทำความสะอาดหน้าต่างโอ้ถ้าเจออย่างนี้กลับบ้านเถอะขอเลยอุ้ย
มันมาไผ่ มันมาไผ่มันไปละไผ่รีบกลับเข้าไปรีบกลับเข้าไปทำความสะอาดให้อยู่
ตาขึ้น มาแล้ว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 
ชึบ
เก็บทำความสะอาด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 
ชึบทำความสะอาด เร็วเร็วระวังดูให้เราด้วยดูให้ระวังตัวข้างนอกนะไผ่อย่าลืมว่ามีตัวข้างนอกนะ
ไม่รู้ดูจากตาว่าตามันขึ้นยังอ่ะตามันยังไม่ขึ้นอ่ะ100% 100% 100%แล้ว
เฮ้ย อะไรอะ fill in the ทำป้ายป้ายปิดป้ายปิดป้ายปิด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 เออเนี่ยทำแล้วทำแล้ว go to the bus stop ไป bus stop ออกไป
Bus stop ออกแล้วออกแล้วได้กลับบ้านแล้วเว้ย
จะให้ทำอะไรเนี่ย
อุ้ยมันมามันวิ่งมามันวิ่งมา
ไหน
ไหน bus stop ไม่มีฮะ
นี่นี่นี่ bus stop อยู่นี่
นี่ไง bus stop ไหน
go ship over เออ
เออ congratulation ยินดีด้วยคุณผ่าน chapter 1แล้วโอเคว้ากลับไปเอ้ยผ่านแล้วผ่านจนได้ สำหรับเกมนี้นะก็ถือว่าทำบรรยากาศออกมาได้ค่อนข้างดีส่วนตัวของผีเนี่ยรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะดูธรรมดาไปไหมก็ไม่รู้เหมือนกันมันดูเป็นเหมือนแบบตัวดำๆวิ่งไปวิ่งมาเนี่ยก็ถ้าจะให้ดีอาจจะแบบเพิ่มให้มันดูมีกิมมิคอาจจะเป็นตัวอะไรอาจจะเป็นแบบแปลกอะไรมากกว่านี้ก็อันนี้ก็แล้วแต่แต่ว่าสำหรับผมนะก็บรรยากาศทำออกมาได้ค่อนข้างดีถือว่าใช้ได้เลยสำหรับเกม Clock In นาฬิกาใน Roblox ก็เป็นประมาณนี้นะสำหรับคนที่ชอบอย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเจอกันครับผม